الحمد لله الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي أرسله أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. وأوصيكم أيها المسلمون ونفسي المذنبة بتقوى الله. اتقوا الله اتقوا الله وأطيعوه. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تبيانه وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพ มีหลายคน แสดงความลำบากใจ รู้สึกเสียใจ บางคนถึงขนาดมีอาการหงุดหงิด พอถามจึงได้ความว่า ลงทะเบียนไม่ทัน กับโครงการคนละครึ่ง ที่อนุมัติโดยรัฐบาลปัจจุบัน ความจริงแล้วไม่ทันก็ไม่เป็นไรมันยังมีเฟสสอง ซึ่งโครงการคนละครึ่งที่เขาอนุมัตินี้มันก็ไม่ถึงขั้นที่จะทำให้ใครรวยขึ้นมา แต่พี่น้องทราบหรือไม่ ว่าโครงการคนละครึ่งที่ผ่านการอนุมัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นับเป็นพันๆปีมาแล้วนั้น ถ้าหากใครพลาด ถ้าใครเสียโอกาสนั้น ที่สุดแล้วก็จะต้องพบกับความเศร้าโศกเสียใจตลอดกาล ท่านพี่น้องที่รักและเคารพครับโครงการนี้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุมัติตั้งแต่คืนมิรอจ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากหะดีษบทหนึ่ง ที่ท่านไซนาอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า องค์พระผู้อภิบาลอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ทรงกล่าวไว้เป็นหะดีษกุดซี อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกอซัมตุศศอลาตะบัยนีวะบัยนะอับดีนิศฟัยน์ วะลิอับดีมาซะอัล ข้าได้แบ่งการละหมาด ซึ่งคำว่าการละหมาดในที่นี้ก็หมายถึง อัลฟาติฮะห์ ซูเราะห์ที่เราย้ำอ่านกันในละหมาดของเรา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประกาศว่าข้าแบ่งไว้เป็นสองครึ่ง ครึ่งหนึ่งเป็นของข้า และอีกครึ่งหนึ่งเป็นของบ่าวของข้า สองครึ่งนี้ ถูกคั่นไว้ด้วยอายะห์ อียากะนะบุดวะอียากะนัสตะอีน พี่น้องที่รักและเคารพครับ ในครึ่งแรกนั้นเป็นสนะเป็นการสรรเสริญ เป็นการเทิดทูนความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บ่าวที่สรรเสริญพระองค์ พระองค์จะขานรับด้วยความนิยม ส่วนในครึ่งที่สองนั้นเป็นสิทธิ์ของบ่าว พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าว ฮาซาลิอับดีวะลิอับดีมาซาอัล ครึ่งที่สองนั้นมันเป็นส่วนของดุอา เป็นคำวิงวอน พระองค์ประกาศแล้ว หากบ่าวขอจากหัวใจ เราจะตอบรับคำขอของบ่าว อยากจะชวนพี่น้องหันกลับมาทบทวน ฟาติฮะห์ที่เราอ่านกันในละหมาดทุกเมื่อเชื่อวัน สุเราะห์เดียวที่ถูกคัดสรรมาเพื่อให้เราอ่านในละหมาด สุเราะห์เดียวที่เราอ่านกันวันหนึ่งอย่างน้อย สิบเจ็ดครั้งในสิบเจ็ดรอกอะตฟัรดู เหตุใดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงเลือกสุเราะห์นี้ เป็นสุเราะห์เดียวเช่นกัน ที่พระองค์เปิดโอกาสให้บ่าวอย่างเราวิสาสะด้วยอย่างใกล้ชิด ทุกโองการที่เราอ่านออกไป พระองค์ทรงโต้ตอบ ทรงโอภาปราศัยกับเราอย่างสนิทชิดเชื้อ พี่น้องลองฟังให้ดี สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงประกาศเอง ฟังด้วยหัวใจของเรานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าต่อไปว่า พระองค์ทรงกล่าวว่าฟะอิซากาลัลอับดุ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน กาลัลลอฮุตะอาลาฮะบิดะนีอับดี ขณะที่เรากล่าวในละหมาด เรากล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ขอให้หัวใจของเราตระหนักถึงความหมาย ความหมายของโองการอันยิ่งใหญ่ ซึ่งถ่ายเป็นภาษาไทยของเราก็ได้ความสั้นๆว่า มวลการสรรเสริญล้วนเป็นเอกสิทธิ์ของอัลลอฮฺตะอาลา พระผู้ทรงอภิบาลแห่งสากลโลก พี่น้องที่รักและเคารพครับเริ่มต้นซูเราะห์ด้วยการสรรเสริญ ด้วยการแสดงความซาบซึ้ง ในพระเมตตาที่พระองค์ทรงมีต่อเรา นับแต่ลืมตาดูโลกใบนี้จวบจนปัจจุบัน ความเมตตาของพระองค์มากมายเหลือเกิน สมมุติว่าพระองค์ใช้เรา ให้เรากล่าวคำขอบคุณพระองค์ โดยให้เราไปสรรหาถ้อยคำที่จะแสดงความขอบคุณมาเอง เราจะกล่าวอย่างไรจึงจะสมแก่พระเมตตาที่เราได้รับจากพระองค์ สมมุติกันแต่มนุษย์ก็แล้วกัน ถ้า พระเจ้าแผ่นดิน หรือจอมจักรพรรดิผู้มีอำนาจ หยิบยื่นความดีสักอย่างให้แก่เรา ถามว่าเราจะกล่าวขอบคุณอย่างไรจึงจะสมพระเกียรติ ถ้ากล่าวผิดพลาดอาจจะต้องอาญาเลยทีเดียว คำขอบคุณบ้านๆอย่างเราเนี่ย มันอาจจะเป็นการดูหมิ่นเกียรติของ เหล่ากษัตริย์หรือผู้มีอำนาจอาจจะกลายเป็นความพิโรธ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ปล่อยให้เรานั่งคิดเอง ภาษามนุษย์ที่คิดเองคงจะไม่พอที่จะพิสูจน์พูดความยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ พระองค์จึงสอนเรา ให้เรากล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ กล่าวออกมาด้วยสำนึกในพระเมตตาของพระองค์ อัลฮัมดุลิลลาห์นี่พี่น้องนบีบอกคืออัฟฎอลุดดุอา เป็นดุอาที่ประเสริฐที่สุดก็ได้ นั่นแปลว่าถ้าเรานึกอะไรไม่ออก เขาบอกว่าตรงนั้นมุสตะญับเวลานี้มุสตะญับเรากล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ตัมละอุลมีซานนบีประกาศว่าอัลฮัมดุลิลลาห์เนี่ย ตราชั่งความดีเนี่ยมันจะเอ่อล้นเลย ดังนั้นขณะที่เรากล่าวในละหมาดของเรา ขอให้ความรู้สึกเหล่านี้พร่างพรูในหัวใจ เราจะได้เป็นชากิรีนเป็นผู้ที่รู้สำนึก เป็นฮามิดีนเป็นบ่าวที่มีการเทิดทูนพระองค์ คิดดูเถอะพี่น้องถ้าไม่มีการละหมาด ถ้าไม่มีการฟาอ่านฟาติฮะห์ วันหนึ่งหนึ่งนี้เราจะนึกขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้างหรือไม่ หรือถ้านึกเราจะใช้ถ้อยคำใด ที่มันจะสมกับความยิ่งใหญ่ความเมตตาที่เราได้รับ ที่สำคัญเวลาเราอ่านอัลฮัมดุลิลลาห์ เราไม่ได้พูดคนเดียว เราไม่ได้พูดคนเดียวแบบไม่มีใครฟัง ดุนยานี้เนี่ยเวลาเราคุยกับใครแล้วเขาไม่ฟังเนี่ย มันเจ็บอกเจ็บใจเหลือเกิน ส่งไลน์ไปเขาก็ไม่อ่าน หลายที่ถึงขนาดลงโทษกันเลย ไม่ใส่ใจกับข้อความที่เราสื่อผ่านออกไป แต่อัลเลาะห์ตะอาลาไม่เลย ไม่ได้ปล่อย ไม่ได้ดูดายคำสรรเสริญของบ่าวเมื่อเราอ่านอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวรับฮามิดานีอับดี บ่าวมันสรรเสริญข้า กล่าวชมเรา ท่ามกลางมาลาอิกะฮ์จำนวนมากมาย เราฮอตนะ ในหมู่มาลาอิกะฮ์เบื้องบนเนี่ยชื่อของเรากระเดื่อง ถ้าเราตระหนักถึงคุณค่าตรงนี้ และเราก็อ่านฟาติฮะห์จากหัวใจ เสร็จแล้ว เมื่อเราอ่านอัลเราะห์มานิรเราะฮีมนบีบอกกอลัลลอฮุตะอาลา อัสนาอะลัยยะอับดี อัลเราะห์มานิรเราะฮีมพระองค์ผู้ทรงเมตตา กรุณาปราณีเป็นที่สุด เราสรรเสริญคุณลักษณะ ความโปรดปรานความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขานรับทันทีเลยอัสนาอะลัยยะอับดี บ่าวข้ามันยกย่องข้าใหญ่เลย คำว่าสนะเนี่ยหมายถึงตักรอรุลมหามิด หมายถึงสรรเสริญครั้งแล้วครั้งเล่า ยังกล่าวในความยิ่งใหญ่ความโปรดปรานของพระองค์ พระองค์สำทับเราด้วยความชื่นชมด้วยความนิยมนบีบอกเมื่อเราอ่านมาลิกิยามิดดีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกมัจญะดานีอับดี บ่าวมันได้เทิดทูนความยิ่งใหญ่ของข้าอีกแล้ว มาลิกิยามิดดีนเนี่ย พระผู้ทรง ถือกรรมสิทธิ์เพียงผู้เดียว ผูกขาดความยิ่งใหญ่ในวันแห่งการตอบแทน วันที่เราต้องไปยืนอยู่เบื้องหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ละประโยคที่เราเอ่ยออกไปเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความสนใจ เรากล่าวอัลเราะห์มานิรเราะฮีมเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ ที่จะเตือนสติเรา ว่าพระองค์ทรงเมตตา ในละหมาดเนี่ยจะดึงเรากลับมาสู่ความเป็นผู้เป็นคน และใช้ชีวิตอย่างมีสติเราไม่ได้อยู่อย่างอ้างว้าง พระเจ้าของเราไม่ได้ฝืดเคืองไม่ได้ใจเข้ม พระองค์อัลเราะห์มาน พระองค์อัลเราะฮีม ซิฟัตเราะห์มานลักษณะความเมตตาเนี่ย เราอ่านกันวันหนึ่งเนี่ย ฟาติฮะห์ต้นหนึ่งมีสี่ครั้งที่เราย้ำลักษณะนี้ ในบิสมิลลาห์สองครั้งอัลเราะห์มานอัลรอฮีม และในอายะห์ที่สามอีกสองครั้ง รวมวันหนึ่งสิบเจ็ดรอกาตเป็นหกสิบแปดครั้ง ดังนั้นบ่าวคนใดอย่าได้สิ้นหวังจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละหมาดจะทำให้เราตระหนักถึงความเมตตาว่าไม่ได้ห่างหายไปไหน วะซิอัตเราะห์มะตีกุลลชัย ขอให้เราตระหนัก ขณะที่เราอ่านอายะห์ พี่น้องที่รักและเคารพมาลิกิยามิดดีน พระผู้ทรงเป็นใหญ่ในวันแห่งการตอบแทน วันวันนั้น วันที่เราไม่สามารถพึ่งพาใครได้ ขณะนี้ทุกคนก็แสดงความเป็นเจ้าของกันหมดในดุนยา อันนี้ของฉัน อันนั้นของเขา แต่วันกิยามะห์ไม่มีใครอ้างสิทธิ์ได้ อัลลอฮฺตะอาลาบอกไงลิมานิลมุลกุลยามุม อำนาจกรรมสิทธิ์เป็นของใคร มนุษย์รวมกันอยู่ณที่เดียวเงียบสนิท ไม่มีใครอาถรรพ์ที่จะเปิดปากตอบคำอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จนพระองค์ต้องประกาศออกมาลิลลาฮิลวาฮิดิลกอฮาร์ ดังนั้นพี่น้องที่รักและเคารพครับ ขณะที่อายะนี้เคลื่อนผ่านริมฝีปากของเรา ให้ตระหนักว่าเรา ขณะที่อยู่ณทุ่งมาชัร ท่ามกลางความโกลาหล ท่ามกลางความร้อน ท่ามกลางความหิว ท่ามกลางสภาพที่ต่างคนต่างเอาตัวรอด ใครเลยที่จะหยิบยื่นความเมตตาให้แก่เราได้หากขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เราไม่เคยคุยกับพระองค์วิสาสะกับพระองค์อย่างที่พระองค์ยื่นไมตรีมาให้กับเรา หลายคนชอบบอกว่าไม่มีคนคุย นะ คนที่พร้อมจะคุยกับเราและเป็นคนที่มีค่าที่สุด ถ้าเราสูญเสียผู้นี้ไปเท่ากับสูญเสียทุกอย่างเรากลับไม่เห็นค่าของพระองค์ พี่น้องที่รักและเคารพละหมาดนั้นคือการมุนาญาห์ มันคือการโต้ตอบระหว่างบ่าวกับพระองค์ พอถึงตรงที่เราอ่านอียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีน ตรงนี้แหละสำคัญ ตรงนี้เป็นท่อนแยก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกล่าวรับคำเรา ฮาซาบัยนีวะบัยนะอับดี นี่คือท่อนแบ่ง ระหว่างครึ่งของข้ากับครึ่งของบ่าว วะลิอับดีมาซาอัล และเป็นสิทธิ์ของบ่าวที่พึงจะได้รับจากข้า ในสิ่งที่เขาร้องขอต่อข้า นั่นก็หมายถึงครึ่งหลังในส่วนที่เป็นดุอา พี่น้องที่รักและเคารพอียากะนะบุตรพระองค์เท่านั้น ที่ข้าพระองค์ ถวายความภักดีอิบาดะห์ ความหมายนี้จะต้องกระจ่างอยู่ในใจของเราขณะที่เราอ่านอายะห์ ไม่ใช่เมื่อเราอ่านไป พระองค์ก็จะกล่าวสวนกลับมาแก่ดับ ว่าเจ้าปด เจ้าพูดเท็จ เจ้าพูดว่าข้าเท่านั้นที่เจ้าสักการะแต่ใจเจ้าไม่มีค่าเลย ใจเจ้าเลื่อนลอย ไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งต่างๆมายาทั้งสิ้น ดังนั้นจงสัตย์จริงต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิยากะนะบุตรพระองค์เท่านั้น ที่ข้าพระองค์ถวายความภักดี วะอียากะนัสตะอีน และพระองค์เท่านั้น ที่ข้าพระองค์ขอความช่วยเหลือ อายะนี้เตือนสติเรา เตือนสติเราให้ตัจดีดุลฟักร ให้เราทบทวนความยากไร้ของเรา ความอ่อนแอของเรา เราต้องนัสตาอีนต้องขอความช่วยเหลือจากพระองค์แม้กระทั่งในเรื่องการอิบาดะห์ ดังนั้นการขอความช่วยเหลือเพื่อให้อิบาดะห์เกิดขึ้น จึงเป็นคำขอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนบีจึงสอนกับท่านไซนามุอาซ ยามุอาซอินนีอุฮิบบุกะ มุอาซเอ๋ย ฉันรักท่านมาก ท่านอย่าลืมนะทุกครั้งหลังละหมาด ท่านจะต้องเอ่ยคำขอ เป็นบุตรดุอาต่อไปนี้ ขอยังไงครับ ท่านนบีสอนกับไซนามุอาซ และนบีขึ้นต้นด้วยการบอกรัก แสดงว่าดุอานี้เป็นดุอาที่มอบให้กับคนรัก ย่อมเป็นดุอาที่ประเสริฐเลิศล้ำอัลลอฮุมมะอะอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะ วะฮุสนิอิบาดะติกนบีสอนให้ไซนามุอาซ ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหยิบยื่นความช่วยเหลือ ช่วยเหลือในเรื่องเรื่องใด อิบาดะติกะ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อ อำนวยความง่ายดายแก่เราในการอิบาดะห์ อิบาดะห์มันจึงจะออกมาเรียบร้อย หมดจดและก็งดงาม ดังนั้นพี่น้องที่รักและเคารพฟาติฮะห์นี่สำคัญอย่างยิ่ง พอเราผ่านครึ่งแรกไป ครึ่งแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยินดีกับการประกาศตัวเป็นบ่าวของเราเราแสดงตนในฐานะของบ่าวอับดุกะ จากนั้นประตูแห่งการอำนวย จึงเปิดอ้ารอให้เราดุอาอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลลีนอามีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดโอกาสให้เราดุอา และพระองค์ก็ไม่ปล่อยให้เรานึกเองว่าจะดุอาต้นไหน กลัวว่าเราจะดุอา ในเรื่องที่มันไม่เป็นประโยชน์จริงๆอาจจะมองเห็นว่ามันเป็นประโยชน์แต่ประโยชน์ของมัน ชั่วครู่ชั่วยาม ดูความห่วงใยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เปิดโอกาสให้เราดุอาพร้อมกับสอนด้วย ว่าต้องดุอาอย่างนี้ ดุอาอย่างนี้แหละที่จะพาเจ้าเข้าสู่สวงสวรรค์ จะพาเจ้าเข้ามารับความเมตตาของข้า อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ขอพระองค์ทรง ชี้นำหนทาง หนทางที่เที่ยงธรรม หนทางของบรรดาผู้ที่ได้รับความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่จากพระองค์ ไม่ใช่หนทางของคนที่หลงผิด คนที่ขาดสติ คนที่อยู่ในความพิโรธของพระองค์ ดังนั้นพี่น้องที่รักและเคารพ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาเราเหลือเกิน ขอเราท่านทั้งหลาย ตระหนักอยู่เสมอ ขณะที่เราเข้าเฝ้าพระองค์ ว่าเรากำลังวิสาสะเรากำลังพูดคุยอยู่กับพระองค์ อย่าให้เวลาและโอกาสอันดีนี้ กลายเป็น สิ่งที่มันทำให้เราต้องเสี่ยงกับความพิโรธ และบทลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลบิรุลายับลาวัลอิสมุลายุนซาวัดดัยยานุลายะมูต ฟะกุนกะมาชิตะฟะกะมาตะดีนุตุดาน ความดีไม่มีวันสิ้นสูญ ความชั่วจะไม่ถูกเพิกเฉย พระผู้ทรงเป็นใหญ่ในวันตอบแทน ทรงเป็นนิรันดร์ จงเป็นเถิดอย่างที่ใจท่านปรารถนากรรมใดอันท่านก่อ ผลแห่งกรรมนั้นย่อมตกเป็นของท่านแต่เพียงผู้เดียว أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله خير نبي أرسله أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. عباد الله، اتقوا الله اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وزجر، وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أسر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه، فقال تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. اللهم إنا عبادك اعترفنا بذنوبنا وأقررنا بتقصيرنا، وقفنا يا الله وقفنا ببابك والتصقنا بعتاب جودك وكرمك، فاغفر لنا وارحمنا وأكرمنا يا الله. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين وانصر المجاهدين وارحم المستضعفين في كل مكان يا الله يا أرحم الراحمين، وأبدل عسر هذه الأمة يسرا عاجلا غير آجل برحمتك يا الله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر منكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.